สวัสดีครับ โคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งคุณพ่อสายทอง จำนงศิลป์นะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ ที อาร์ หนึ่ง หนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับเมตรเก้าสิบ ใส่กับรถไถยันม่าโซลิดห้าสิบแรงนะครับเบอร์โทรร้านเราศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ มี คุณพ่อครับมีรับประกันหนึ่งปีนะครับจากทางบริษัท นะครับ รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท มีปัญหาโทรเข้าฝ่ายเทคนิคสินค้าหรือฝ่ายอะไรได้เลยหรือโทรโทรสลากมีแถมครบสามตัวมียอย ยอยแถมนะครับ กล่องยอยแถมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่หัวเกลียวก็จะเป็น รุ่นเก่าหัวเกลียวจะเป็นจุกยาง รุ่นใหม่จะเป็นเกลียว ครับแล้วก็จะมีตาแมว นะครับดู ตาแมวคอยดูระดับน้ำมัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลียว
ใส่ใส่น้ำมันเกียร์
ใส่น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบครับแต่เขาใส่มาเรียบร้อยครับ ใช้อย่างเดียว ยันม่าโซลิดจะเป็นสลักใหญ่นะครับทางเราจัดแถมสลักมา ให้ด้วยนะครับครบทั้งสามตัวนะครับสลัก นะครับสลักใหญ่ แล้วก็ร้านเราทำผมหัวทำหัวอัจฉริยะให้นะครับ อัจฉริยะแต่บริษัทเติมมาแล้วส่วนหนึ่งน้ำมันผมก็เติมมาแล้วครับไม่ต้องทำอะไร ครับแต่จะอัจฉริยะ ก็ดีครับแต่ผมใส่น้ำมันเกียร์ มาผสมไว้ ให้มันหล่อลื่นครับ ครับขาเกียร์ไอขาขาสกีปรับได้สี่ระดับ สปริงฝาท้ายก็ปรับได้ ครับปรับเปิดฝาท้ายได้ เวลาเลิกใช้งานแล้วก็เปิด ฝาท้ายได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ครับ บริษัทศักดิ์สยามนะครับรับจัดไฟแนนซ์นะครับ จากทางร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ นะครับเข้าบริษัทไป ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับได้เรื่องยังไงโทรหาผมนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ วันนี้ขอบคุณ ลูกค้าอำเภอหนองบัวแดงนะครับคุณพ่อสายทองจำนงศิลป์เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณ นะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับติดต่อนะครับ YouTube ได้นะครับหรือเพจ Facebook ได้หมดนะครับ นะครับท่านใดสนใจสินค้าอย่าลืมนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ